ว่าต่อยหนูเหยียบตะปู
เก็บ Mulberry ที่อยู่พื้นเหรอ
ใช่
เออมันร่วงก็มี Mulberry เราสุกเยอะเลยมัน
ว่าแต่ไม่ได้ยินแล้วว่านั่นแหละแก
อ่ะน้องเนยไปเก็บเลยลูก น้องเนยจะทำอะไรคะวันนี้
มาเก็บมาจากมาจากนาก็มาเก็บ Mulberry
จะเอาสีอะไร
อ่ะสีแดงให้หมดเลย
ผมชอบกินลูกสีแดงเปรี้ยวๆใช่ไหม
แต่ว่าแต่ชอบกินสี
เก็บลูกสีม่วงๆให้หมามีด้วย แล้วสีม่วงนี่หวาน
ใช่ไหม รสชาติเป็นไง
หวานเจี๊ยบ
ทำไมอันม่วงๆเยอะจัง
เพราะว่ามันสุกนานแล้วไง
ฉันมีอันร่วงด้วย
ไม่ได้มา ไม่ได้มาเก็บมัน หล่นลงพื้นก็เยอะ
แต่ถ้าเป็นลูกสีแดงพอมันหักแล้วมันไม่มีสีแดง มันมีแต่สีขาวๆข้างในเป็นสีขาว
เนยชอบสีอะไรนะ น้องเนยชอบลูกสีอะไรลูก
สีแดงแต่ป้าจ๋อยชอบลูกสีม่วง
ใช่ก็สีม่วงมันหวานนี่ สีแดงเป็นไง
มันเปรี้ยว
หนูชอบรส
ป้าจ๋อยหลับตาป้าจ๋อยต้องชอบสิ่งนี้ คือ
โอ้โหเป็นพวงเลยไหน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 ยกมาดูชิ ว้าวพวงใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวจับให้น้องเนยเป็นคนเก็บอ่ะอ่ะจะได้ยืนเก็บดีๆนั่งเก็บตรงนี้
โอเค เรามาเก็บกันเลยนะคะ
ว้าวพวงใหญ่เบ้อเริ่ม
เออ อุ้ยเลือดไหล
<laughs> เลือด Mulberry เหรอ
Mulberry เลือดไหล ว้าวป้าต่อยต้องไม่นี่แต่ป้าต่อยต้องชอบพวงนี้แน่ๆ
เพราะมันสี
ม่วงม่วง
เหลือตั้งเยอะ
ดื้อดื้อ
ใส่เก็บได้เต็มตะกร้าแน่ๆเลย
ไม่เต็มหรอก
เอาล่วง
มีลูกที่ร่วงด้วยลูกที่ร่วงมาเสียดายอ่ะ นี่นะ อืม
อุ้ยร่วงหยิบหยิบหน่อยเสียดายมันมันเพิ่งร่วงเมื่อกี้เอง แบบเนยชอบ
เลือดไม่ไหล
เนยเนยจะชอบกินอ้าวเนยร่วงอีกแล้วลูกนึงเก็บให้หน่อย เมื่อกี้นี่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 
จ้ะ
เนยจะชอบกินแบบนี้นะคะแดงๆ เก็บไปกินไปเพราะของเราปลูกเอง นี่ไงนี่ไงม่วงอยู่ ไหมนี่ไง
คันปากเลย อ้าวพี่เนทเอาบ้านตรงนั้นทำไมอ่ะ
ไม่รู้ ใส่พี่เนทเห็นเราถ่ายวิดีโอ
ฮะ
สงสัยพี่เนทเห็นเราถ่ายวิดีโอพี่เนทเลยรีบหนี
ตาดา
ฝาแฝดอ้ำ ได้เยอะยัง
ยังไม่พอ หนูขอปีนนะ
ค่ะ อ่ะตะกร้า
จื้อ ดูดิมีแต่สีม่วงม่วง
ค่ะ
หนูเก็บให้ป้าต่อยกินก่อนนะ เกือบตก เอ้ย จิ๊บไม่นี่แต่ป้าต่อยต้องชอบแน่ๆเลย ใช่ไหม ป้าต่อยจิ๊บ อืม อันนี้ลูกใหญ่ใหญ่ม่วง
มา หมดยังลูก โอ้ฝั่งนู้นก็มี
เจ็บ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 
ระวังระวังมด มีมดไหมไม่มี
ไม่ไม่ไม่ถึงหนา
ไม่ใช่หนามกิ่งต้นในนั้น กิ่งต้นกะเพราต้นกะเพรามันแห้ง
ไม่เป็นไรไม่ต้องจับหนูทรงตัวได้
เก่งจัง
ต้องใช้ความยากลำบาก
พอแล้วมั้ง
ไม่ได้
มันมืดแล้วลูก โอ้ฝั่งนี้ก็มี อ่ะแค่นี้แหละ ดีไหม โอ้นี่ก็เหลือเยอะอยู่
เอาไปไป
มัน มืด อ่ะแค่นี้แหละ ดีไหม โอ้นี่ก็เหลือเยอะอยู่
เอาไปไป
มัน มืดมองไม่ค่อยเห็นละ นี่ไงลูกหนึ่งไม่มีใครเห็นใช่ไหม เดี๋ยวมาเก็บตอน หกโมงเย็นนะคะตอนนี้ก็จะออกมืดๆหน่อย นี่ทางนี้ลูกนี่นี่มุมนี้เห็นไหม พอหรือยัง
เอาต้องเก็บให้หมด
น่าจะหมดแล้วนะ
ยังเลย
เหลือแต่ลูกสีแดงนี่เนยจะเก็บลูกสีแดงไปกินเนี่ย
แม่ไต่ชอบไหมเนี่ย
ชอบสีม่วง
ชอบมากเลยใช่ไหมผมเนี่ย
ก็สีม่วงมันหวานมากเลย
แต่ไม่มีอะไร
อ่ะ โผล่ตรงนู้นแล้วเหรอน้องเนยอ่ะ อันไหนไม่เห็นตรงนี้เหรอม่วงๆตรงนี้อ่ะ
ไม่แต่ติด
อุ้ย อืบ
หนังสือกล้องทั้งเก็บไปด้วยนะเนี่ย
ใช่ยืดแขนให้ยาวสุดๆด้วย
เขียนก็ต่อยนี่ทำอะไรที่น่าเชื่อ เออเออ มันจะกระจีกระกระอ้ามันตกอ่ะนั่นน่ะ
เป็นไรลูก
เสียดาย
อ่ะมาบ๊ายบายกันดีกว่ามา
ช่วยหนูด้วยหนูติด
บ๊ายบายกันเลยน้องเนย
บ๊ายบาย